สวัสดีครับทุกคนผมทีมงาน xeraforex นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมจะมายกตัวอย่างการเปิดบัญชีผ่านลิงก์ partner ของทาง xera กันนะครับ ก็ก่อนอื่นไปที่ website xeraforex นะครับ จากนั้นให้เลื่อนจอลงมาข้างล่างนะครับ จะเห็นโบรกเกอร์ที่เราให้บริการอยู่ทั้งหมด ห้า โบรกเกอร์นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างของโบรกเกอร์ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ เมื่อเลือกได้แล้วก็ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะมีจุดสำคัญเหมือนกันทุกโบรกนะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกโบรกใดก็ตามนะครับ นั่นคือจะต้องสมัครผ่านลิงก์ใน website xera เท่านั้นนะครับ ก็คือลิงก์ตัวนี้นะครับ จากนั้นให้คลิกเข้าไปที่ลิงก์เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราคลิกที่เปิดบัญชีนะครับ จากนั้นระบบจะให้เราทำการกรอกข้อมูลต่างๆนะครับ ต้องเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ สำหรับชื่อนามสกุลนะครับ แนะนำว่าต้องตรงกับชื่อเจ้าของบัญชีธนาคารนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเวลาฝากถอนนะครับ เพราะว่าบางโบรกเกอร์ไม่อนุญาตให้เราทำการฝากถอนผ่านบุคคลที่สามนะครับ ก็สำหรับเบอร์โทรนะครับ บวกหกหกคือรหัสของประเทศนะครับ จากนั้นตัดศูนย์ตัวหน้าออกนะครับ ตามด้วยเบอร์โทรตัวที่เหลือนะครับ ส่วนประเภทของแพลตฟอร์มเลือกเป็น เอ็ม ที โฟร์ นะครับ ส่วนประเภทของบัญชีจะมี สอง ประเภทหลักๆนะครับ ก็คือ Micro กับ Standard นะครับ Micro ก็คือการเทรดในหน่วยของเซนนะครับ ส่วน Standard ก็คือการเทรดในหน่วยของเหรียญนะครับผม จากนั้นให้กดไปยังขั้นตอนที่สองได้เลยครับ ในขั้นตอนที่สองนะครับ ระบบจะให้เรากรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อย่าลืมนะครับว่าต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับผม ทีนี้มาดูในส่วนของข้อมูลบัญชีซื้อขายนะครับ ตรงสกุลเงินหลักนะครับ ให้เราเลือกเป็น ยู เอส ดี นะครับ จะเป็นสกุลเงินที่ใช้สำหรับในการเทรดนะครับ Leverage แนะนำที่หนึ่งต่อแปดแปดนะครับ เพื่อจะได้มี Margin มากพอในการเทรดนะครับ ส่วนโบนัสสำหรับบัญชีตรงนี้ผมไม่แนะนำให้รับนะครับ เพราะว่าจะมีเงื่อนไขในการถอนออกมายากเหมือนกันนะครับสำหรับโบนัส ส่วนข้อมูลผู้ลงทุนให้กรอกไปตามจริงเลยนะครับ ความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับการเทรดก็เช่นกันนะครับ ส่วนรหัสผ่านสำหรับบัญชีนะครับ ตรงนี้จะใช้สำหรับล็อกอินเข้ามาในระบบที่หน้า website ของ เอ็กซ์ เอ็ม แล้วก็ใช้สำหรับล็อกอินในบัญชีเทรดนะครับ ในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ ที่เราจะใช้เทรดกันนะครับผม ก็อย่าลืมติ๊กยืนยันนะครับผมตรงนี้ จากนั้นเลือกเปิดบัญชีครับ ทีนี้ เอ็ก เอ็ม จะส่งอีเมลตัวหนึ่งนะครับ เพื่อให้เราทำการยืนยันบัญชีนะครับ ให้เราเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับผม จะเห็นว่า เอ็ก เอ็ม ส่งอีเมลมาให้เรานะครับ เพื่อทำการยืนยันนะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มยืนยันอีเมลนะครับ จากนั้นเราจะได้เลข ไอ ดี Account นะครับสำหรับเข้าใช้เทรดนะครับ จากนั้นให้กลับไปที่อีเมลอีกครั้งนะครับ ทาง เอ็ก เอ็ม เขาจะส่ง ไอ ดี Account แล้วก็เซิร์ฟเวอร์สำหรับล็อกอินไปยังโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ นะครับผม ให้เราจำ ไอ ดี Account แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่าจะใช้ในการเข้าเทรดในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ นะครับ การลงทะเบียนจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อเราได้ทำการยืนยันตัวตนก่อนนะครับ ให้เรากลับไปที่เว็บไซต์ เอ็ก เอ็ม นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ ระบบจะแจ้งว่าบัญชีของเรายังไม่ได้รับการตรวจสอบนะครับ ให้เราเข้าไปยืนยันตัวตนที่นี้นะครับ ให้เราอัปโหลดเอกสารหลักฐานตัวตนของเรานะครับ ก็ผมแนะนำให้เป็นบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็บิลค่าน้ำหรือค่าไฟหรือค่าโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ที่มีชื่อของเราและที่อยู่ของเราชัดเจนนะครับ ก็หลังจากกดอัปโหลดเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนในการลงทะเบียนนะครับ ทีนี้รอเพียงการอนุมัติจาก เอ็ก เอ็ม ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ ขอบคุณครับ